สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้นจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับเอเต้นะครับรสเชอร์เบตมะนาวนะครับ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มีนมนะครับ ใครแพ้นมก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ มาครับ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปึ๊บ แกะมา อ่ะ ตรงนี้เขาก็มีช้อนให้นะครับ แต่พี่อั้นไม่ชอบใช้ช้อนที่มันแถมมานะครับ พี่อั้นจะใช้ช้อนแบบไอ้นี้มากกว่านะครับ มันจะแบบแข็งมากกว่านะจ๊ะ คราวนี้แกะนี่ออกมาปุ๊บ นี่ อ่ะ สีเขียวสวยมากจ้า สีเขียวแบบมะนาวนะครับ ไอติมมะนาว เฮ้ย กลิ่นดี แล้วมีความเปรี้ยวด้วย พี่อั้นนะครับ เป็นคนที่ชอบกินไอติมเปรี้ยวๆนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ย กลิ่นเปรี้ยวได้จ้ะ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับกับตัวเนี้ย อย่างแรกคือในเนื้อนะจ๊ะ นี่จ้า ถือว่าเป็นไอติมที่เนื้อก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่นะจ๊ะ แต่ อย่างที่พี่อั้นบอกไปนะครับ ว่าพี่อั้นเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะครับ ถามว่าไอ้ตัวนี้เปรี้ยวไหม เปรี้ยวนะจ๊ะ แต่ยังไม่เปรี้ยวแบบเปรี้ยว คือนึกออกไหมครับว่าไอติมมะนาวเนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นเชอร์เบตมะนาวนะ มันควรจะเปรี้ยวเป็นสองเท่าของไอติมมะนาว แต่ไอตัวเชอร์เบตมะนาวตัวเนี้ย มันก็จะเหนือกว่ามะนาวนิดนึงนะครับ มันนิดนึง มันก็เลยว่าอะไร ยังเปรี้ยวแบบไม่สะใจอ่ะสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวนะครับ แต่ถามว่าเปรี้ยวกว่าไอติมมะนาวทั่วไปหรือเปล่า ก็เปรี้ยวกว่านะ เพราะเจอในบางยี่ห้ออะ สั่งเชอร์เบตมะนาวเข้ามานะ เปรี้ยวแบบ เฮ้ย จี๊ดเลย ไอเนี่ย เหนือกว่ามะนาวธรรมดานิดเดียวนะครับ แต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ดีครับ นี่จ้า ในเรื่องของเนื้อไอติมนะครับ กับความเปรี้ยวอ่ะ เสียดาย ถ้าเปรี้ยวได้มากกว่านี้นะ จะดีใจมากเลย เพราะถ้าพูดตรงๆนะ แบบไม่อวยนะ ถ้าให้พี่หลับตากินนะ พี่ก็รู้สึกว่าเป็นไอติมมะนาวที่เปรี้ยวกว่ามะนาวอื่นนิดนึงอ่ะ มันไม่ถึงขั้นเชอร์เบตมะนาว เชอร์เบตมะนาวต้องเปรี้ยวเนี่ย คือมันเคยอยู่อย่างนี้ไง มะนาวกับเชอร์เบตคนอยู่อย่างนี้ แต่ว่าเนี่ย มันอยู่แค่นี้ไง ดังนั้นก็นะครับ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวมากๆ ไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบของคุณนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เปรี้ยวนิดนึงนะครับ ที่มากกว่ามะนาวทั่วไป ไอ้ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ โอเคครับ ไปเจอกันดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ